สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอก สิ่งที่ควรรู้สำหรับนักกีตาร์ ที่ ต้องทำความรู้จักกับกีตาร์ของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ คือก่อนคุณจะเล่นเป็นเนี่ย ผมว่านักดนตรีทุกคนเนี่ยต้อง รู้จักกับเครื่องดนตรีที่ตัวเองเล่นนั้นๆก่อน อย่างกลองก็ต้องรู้ว่ากลองมีอะไรมั่ง เบส มีอะไรมั่งอะไรประมาณเนี้ย กีตาร์ก็เหมือนกันครับ คือถ้าคุณ อยากเล่นกีตาร์แล้วเนี่ย อย่างแรกที่คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะมา ดีดเล่นอะไรต่างๆกันแล้วแต่คุณต้องรู้ก่อนว่า ทั้งกีตาร์ของคุณเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง วันนี้ผมจะมาเหมือนสรุปคร่าวๆนะครับผม อาจจะเป็นคลิปแรกผม จะทำเกี่ยวกับการให้ความรู้ต่างๆ ก็รอติดตาม ตอนต่อๆไปนะครับผม จะเกี่ยวกับพวกดนตรีเนี่ยแหละครับผม หลักๆนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องเลย อย่างแรก อันนี้จะเป็นกีตาร์ทรง Strat นะครับผม หรือ Stratocaster ตามภาษาเต็มของเขานะครับผม ทรงจะมีเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วมันจะมีหลายๆทรงเลยนะครับ กีตาร์ไม่ได้มีแค่ทรงเดียว จะมี Les Paul Tele Flying V อะไรต่างๆนานา ซึ่ง แต่ละทรงก็จะให้เอกลักษณ์เสียงแตกต่างกันนะครับผม จะไม่เหมือนกัน ทุกทรงนะครับผม มา อย่างแรกที่ผมจะพูดสำคัญเลย สำหรับกีตาร์ไฟฟ้านะครับผม นี่ครับ เขาเรียกว่า Pick up Pick up มีหน้าที่ในการ รับสัญญาณการสั่นจากสาย เข้าสู่ระบบวงจรไฟฟ้าข้างในนะครับผม ผ่าน Pick up ออกตู้แอมป์นะครับผม เป็นการขยายเสียง ซึ่ง มันจะต่างจากกีตาร์โปร่ง เพราะกีตาร์โปร่งเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า sound hole นะครับผม เป็นรูรับเสียง ทำให้เวลา ดีดไปแล้วเนี่ย เสียงมันจะก้องกังวานอยู่ข้างใน มันจะดังกว่า ถ้าดีดด้วยสายเปล่าๆ คือไม่ต่อไฟฟ้าอะไร มันจะดังกว่ากีตาร์ไฟฟ้านะครับผม กีตาร์ไฟฟ้าดีดเปล่าๆ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผม โอเค อย่างต่อไป Pick up Pick up เนี่ย มันจะมี อยู่หลักๆ 2 แบบนะครับผม หลักๆเลยนะ ก็จะมี Humbucking Humbucker อะไรเนี่ยแหละ กับ Single Coil นะครับผม Humbucker เนี่ย มันจะ รับสัญญาณได้แรงกว่า เพราะมันเหมือนมี Single Coil 2 อันติดกัน นะครับผม มันจะแรงกว่านะครับ เสียงจะพุ่งออกไปกว่า Single Coil จะมีลักษณะเสียงที่ บางกว่า Humbucker แต่มันจะมีความเด้ง ความเป็นเอกลักษณ์ของ Single Coil นะครับผม การใช้ก็คือ พวก humbucking เนี่ยจะใช้สำหรับพวกการ โซโล่ต่างๆนะครับผมแล้วแต่ศิลปิน จะเลือกใช้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่ส่วนมากจะใช้ในการโซโล่ ส่วนมาก single coil นะครับผมจะใช้ในการตีคอร์ด blah blah นะครับผม โอเค กีตาร์บางรุ่นก็จะออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับผม อย่างของผมมันจะมี single coil 2ตัวนะครับผมที่เขาจะเรียกว่า sing sing นะครับผมแล้วก็ hum 1ตัว sing sing hum นะครับผม คือลักษณะของปิกอัพที่เราเรียกกันบางตัวก็จะมี hum sing hum หรือไม่ก็ hum hum humbucker 2อัน หรือไม่ก็มี sing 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 อย่างพวก Fender ต่างๆนะครับผม จะมี single coil หมดเลย โอเค ส่วนต่อไปก็จะเป็นอันนี้เขาจะเรียกว่า bridge นะครับผมเป็นตัว ยึดสาย นะครับผมสะพานสายนั่นเองนะครับผมทอดยาวไปนู่นนะครับผม ตัวต่อไปก็ volume นะครับผม volume มีหน้าที่ในการเพิ่มความดังเบา ในขณะเล่นนะครับผมสมมติถ้าเราหมุนต้นเข็มนาฬิกาไปสุดเลยเนี่ยมันก็จะไม่ดังเลยนะครับผม ดีดไปอันนี้ก็คือกรณีที่ต่อสาย <laughs> ใส่ผ่านใส่ตู้แอมแล้วนะครับผม มันจะไม่ดังเลย หมุนตามเข็มนาฬิกาเรื่อยๆมันจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะครับผม หมุนสุดก็ดังเต็มประสิทธิภาพของกีตาร์เราเลยนะครับผม ต่อไปโทนมีหน้าที่ในการปรับทุ้มแหลมนะครับผม ทุ้มแหลมเนี่ยก็คือเสียงมันจะ เป็นการปรับตัวปิกอัพนะครับผมอย่างโทนตัวนี้ โทนตัวกลางนะครับผมจะเป็นการปรับปิกอัพบนนะครับผม โทนตัวล่างจะเป็นการปรับปิกอัพ humbucker นะครับผมข้างล่าง ต่อไปก็คือ นี่ครับ <coughs> เขาเรียกว่า switch selector นะครับผมเราจะเรียกกันเป็นแก๊กนะครับผมแก๊กแรกเนี่ย จะเริ่มจากข้างล่างก่อนแล้วกันแก๊กแรกเนี่ยล่างสุดมันจะเป็นการใช้ เป็นการเปิดวงจรของ humbucker นะครับผมและปิด single coil 2ตัวนี้นะครับผมคือเปิดรับสัญญาณจากตัวนี้นะครับผมแก๊กที่2เนี่ย ดึงมาแก๊กหนึ่งปุ๊บ ก็จะเป็นการ ผสมกันนะครับผม single coil ผสมกับ humbucker นะครับผม แก๊กต่อไปจะเป็นการอันเดียวนะครับผมแก๊กกลางนะครับผม single coil ตัวกลาง อีกแก๊กหนึ่งก็เหมือนกันครับ คือการผสมกัน 2 ตัว ปุ๊บ ขึ้นไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมทั้งหมดจะมี 5 แก๊กนะครับ แต่พวก Les Paul อะไรที่มันมี humbucker 2 อัน อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ 3 แก๊กนะครับ คือผสม hum ตัวหนึ่งแล้วก็ hum ผสมกับ hum อีกตัว แล้วก็ hum ตัวอีกตัวอะไรแบบนี้นะครับผม มันจะมี 5 แก๊กกับ 3 แก๊กหลักๆนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นรูใส่เสียบสายแจ็คนะครับผมเสียบเข้าไป มันก็จะอยู่ปุ๊บโอเค ต่อไปเราเริ่มขยับขึ้นมานะครับผม ตรงนี้จะเรียกว่าfingerboard นะครับผม นี่ก็เรียกว่า fret นะครับผม fret แล้วก็ตรงจุดๆนี่เขาจะเรียกว่า inlay นะครับผม inlay มีหน้าที่ในการบอกตำแหน่งว่าแต่ละfingerboard เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เท่าไหร่แล้วบ้างนะครับผมจะบอกเป็นจำนวนเลขครี่นะครับผมก็จะมี inlay 2จุดตรงนี้เป็นบอกเลขคู่ก็คือ 12 นะครับผม แล้วก็ 13 14 15นี่จะเป็นเลขคี่แล้ว ตั้งแต่แรกก็จะคือเริ่ม 3 5 7 9 คือมันจะบอกมันจะง่ายต่อการดูโน้ตนะครับผม ส่วนเรื่องโน้ตเนี่ยผมก็จะบอกในคลิปถัดไปนะครับผม โอเค ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนหัวกีตาร์กันนะครับผม หัวกีตาร์เนี่ยเขาจะเรียกว่า headstock นะครับผม มันก็จะมีตรงนี้ เรามาดูตรงนี้ก่อน เขาจะเรียกว่า nut นะครับผม nut จะเป็นตัวที่ทำให้ยึดสายทำให้สายมันพาดตรงไปอย่างมีระเบียบนะครับผม จะมีแบบ nut ธรรมดาแล้วก็ nut แบบกระดูกนะครับผม กระดูกมันจะทำให้เสียงดีขึ้นนะครับ นิดนึง แต่จะไม่ค่อยมีผลกับกีตาร์ไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะมีผลแต่กีตาร์โปร่งนะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับผม จะเรียกว่า string tree นะครับผม มีหน้าที่ในการยึดสายให้มันอยู่ในองศาที่มันพอดีนะครับผม คือสายเนี่ย ถ้าสายมันพาดตรงไปนะครับผม แล้วมันเข้าที่จูนสายเลยเนี่ย เสียงมันจะแปลกๆนะครับผม แต่ถ้าสายมันถูกกดลงไปเนี่ย มันจะพอดีนะครับ เสียงมันจะปกตินะครับผม โอเค ตรงนี้จะมีรูขันคอกีตาร์นะครับผม การขันคอกีตาร์เนี่ย ให้เราดูก่อนว่ากีตาร์มันคองอหรือคอแอนนะครับผม คือถ้าสายเนี่ยมันตรงไปอย่างนี้นะครับผม แต่คอเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับผม คอเนี่ยมันงอลงไป นะครับผม อันนี้เราจะเรียกว่ากีต้าร์คองอนะครับผม คือกีต้าร์คองอเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันจะเล่นลำบาก เพราะระยะห่างระหว่าง fingerboard เนี่ย กับสายเนี่ยมันเยอะนะครับผม และเราต้องใช้ แรงกดเนี่ยมากนะครับผม มันจะทำให้เวลาเราโซโล่นู่นนี่มันจะลำบากขึ้นนะครับผม มันจะมีอีกประเภทหนึ่งรูป มันจะเป็นกีต้าร์คอแอนนะครับผม คือมันจะแอนขึ้นมาอย่างนี้สายตรงไปแต่มันแอน แต่ประเภทนี้เนี่ยเวลา เรากด เราเล่น fret ที่1นะครับผม ช่องที่1เนี่ย มันจะไปติด fret ตรงนี้นะครับผม เพราะมันแอนขึ้นมา แล้ว fret มันไปโดนนะครับผม มันทำให้เสียงมันจะประมาณนี้ มันจะแปลกๆนะครับผม เราก็ต้องใช้นี่ครับ ประแจหกเหลี่ยมนะครับผม เบอร์ที่สามารถขันคอกีตาร์ได้นะครับผม เสียบเข้าไปในรูนะครับ แล้วให้มองผ่านตรงรูนะครับผม ถ้าหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับผม มันจะเป็นการทำให้คองอ กลับมาคอพอดีนะครับผม แต่ถ้าเราหมุนทวนเข็ม จะเป็นการ ทำให้ คอแอนกลับมาเป็นคอปกติหนังรูปที่ผมขึ้นไปตะกี้นะครับผม โอเค ที่จูนสายก็ จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น เขาเรียกว่าลูกบิดล็อกสายนะครับผม คือมันจะมีที่หมุนตรงนี้นะครับทำให้สายมันคงตัว และทำไมต้องปรับให้สายมันคงตัว เพราะว่า กีตาร์แบบ บิด ที่มันเป็นแบบนี้นะครับผมเขาเรียกว่า bridge แบบ tremolo แล้วมันจะมี bridge อีกประเภทหนึ่งคือ Floyd Rose นะครับผม คือมันจะเป็น bridge ที่สามารถใช้กับคันโยกได้นะครับผม whammy bar คันโยกมีหน้าที่ในการเวลาเรากดลงไปนะครับผม สายเนี่ยมันจะ หดทำให้เสียงมันต่ำลงนะครับผม แต่ Floyd Rose เนี่ยสามารถดึงขึ้นเพื่อทำให้เสียงมันสูงขึ้นได้นะครับผม แต่แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แล้วแต่คน set up นะครับผม โอเค แต่มันจะ ความคงตัวของสายจะไม่เท่า Floyd Rose นะครับผม ให้เรามาดูข้างหลัง นะครับผม ข้างหลังเนี่ยมันจะมีสปริงของ bridge แบบ tremolo นะครับผม คือเวลาถ้าเรา ดัน คันโยกลงเนี่ยสปริงมันก็จะเหมือนโดนดันไปนะครับผม แล้วมันก็จะมีที่ ตรงนี้นะครับผม เป็นการเอาไขควงเนี่ยสามารถขันให้สปริงเนี่ยมันดึงกลับเข้าไปได้ทำให้ ไม่สามารถ โยกได้นะครับผมทำให้โยกได้ยากขึ้น คือเพื่อเพิ่มความคงตัวของสายนะครับผม เพราะไม่ให้สายมันเพี้ยนนะครับ ว่าง่ายๆนะครับผม โอเค เมื่อกี้ลืมบอกนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ถ้าเรามาดูใกล้ๆ bridge เนี่ย ตรงนี้มันจะมี รูเล็กๆนะครับผม รูเล็กๆเนี่ยมีหน้าที่ในการปรับ action นะครับผม action เนี่ย มันก็คือระยะห่างของสายกับ fret นะครับผม เขาเรียกว่า action นะครับผม ถ้า action มากเนี่ยก็คือมันห่างมาก action น้อยก็คือ ห่างน้อยนะครับผม ซึ่งถ้าเราเอามันจะมีประแจหกเหลี่ยมเหมือนกัน แต่เป็นเบอร์ที่เล็กที่สุดเลยนะครับผม ในการขัน action คือปรับไปตรงรูตรงนี้นะครับผม คือมันก็เป็นอยู่ในขั้นตอนการ set up กีตาร์นะครับผมสำหรับคนที่ชอบ action สูงก็หมุน คือการหมุนเนี่ยมันก็คือการหมุนทำปรับตัว นี่แหละครับ ตัวที่มันไอเนี่ยให้มันขึ้นลง ทำให้สายมันสูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับผม บางคนก็ชอบต่ำๆนะครับผม บางคนก็ชอบสูงๆ ก็แล้วแต่ความชอบในการปรับนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีตรงนี้ ถ้าคุณมองดีๆมันจะมี น็อตอยู่ตรงนี้ระหว่าง ปิกอัพนะครับ คือมันจะเป็นการปรับสูงต่ำปิกอัพนะครับผม คือปรับสูงต่ำปิกอัพไปเพื่ออะไร เพราะเพื่อว่า ทำให้เสียงมันพุ่งแรงขึ้น สมมติใครชอบเสียงแรงๆนะครับผม ก็ปรับหมุน ทำให้มันขึ้นมาปิกอัพเนี่ยมันจะขึ้นมา ให้อยู่ใกล้กับสายมากขึ้นนะครับผม จะได้รับสัญญาณมากขึ้นประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ การ อธิบายเบื้องต้นนะครับผม อาจจะมีผิดพลาดอะไรบางอย่างก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่ผมรู้นะครับผมและอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ ทำความเข้าใจกับกีตาร์ที่พวกคุณมีได้มากขึ้นนะครับผม ส่วนคลิปถัดๆไปผมก็จะบอกเกี่ยวกับ ทฤษฎีต่างๆนะครับผม การเล่นกีตาร์ ให้ทุกคนติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ บ๊ายบายครับ